กล้อง Osmo Action นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องของการตั้งค่าการถ่ายวิดีโอกันนะครับ ดูซิว่ากล้องตัวราคาหมื่นต้นๆเนี่ยวิดีโอที่เขาให้มานะครับ มันจะสมราคาหรือเปล่า หรือว่ามันจะเกินราคานะครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของการถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง Action Cam ตัวใหม่จากทาง DJI นะครับ Osmo Action สาม นะครับ มาดูเรื่องของการตั้งค่าการถ่ายวิดีโอ เรื่องของการสั่นนะครับ ดูเรื่องของการรับเสียงนะครับ ว่าตัวกล้อง Osmo Action ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตั้งค่าตรงไหนได้บ้าง เสียงดีไหม การสั่นดีไหมนะครับ แล้วก็เรื่องของไฟล์ภาพคมไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ เกี่ยวกับงานวิดีโอกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของโหมดวิดีโอของตัวกล้อง Action สาม ตัวนี้กันดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนโหมดเริ่มต้นเลยก็คือสามารถปัดทัชสกรีนหน้าจอได้เลยนะครับ ปัดซ้ายปัดขวาแบบนี้ ปัดเร็วหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราปัดช้าเนี่ยมันจะเด้งกลับไปหน้าเมนูปกตินะครับ เวลาเราปัดปุ๊บอยากจะเปลี่ยนโหมดเนี่ยเราก็ปัดอย่างนี้เลยครับ ก็จะมีโหมดภาพนิ่ง โหมดวิดีโอ โหมด slow motion โหมด time lapse นะครับ อันนี้คือโหมดหลักๆที่มีมาให้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องของโหมดวิดีโอกันดูก่อนนะครับ ว่ามันสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของการสั่น เรื่องของภาพ เรื่องของไมค์ของเขาเนี่ยทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับความละเอียดสูงสุดที่เขาสามารถทำได้ก็คือ โฟร์ เค นะครับ เราสามารถตั้งค่าผ่านตรงหน้าจอหลักตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ ซึ่งเมนูของตัวกล้อง ดี เจ ไอ เนี่ย Osmo Action สาม ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเมนูใหญ่ครับ มองเห็นง่ายมากๆเลยนะ เวลาเราจะปรับค่าต่างๆเนี่ย มันดีกับการใช้งานนอกสถานที่มากๆนะครับ เมนูเล็กเนี่ย เวลาเราปรับตั้งค่านอกสถานที่แดดจ้าๆนะครับมันค่อนข้างที่จะลำบาก แต่ว่าตัว DJI Action สาม ตัวนี้โหเขาให้เมนูมาตัวเลขค่อนข้างใหญ่ เวลาดูค่าต่างๆ มันจะดูง่ายมากๆนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับ ความละเอียดสูงสุดก็คือ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็ frame rate สูงสุดก็คือ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ อันนี้คือความละเอียดสูงสุด แล้วก็เรื่องของความละเอียดต่ำสุดก็คือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แล้วก็ frame rate สูงสุดก็คือ สองร้อยสี่สิบ frame rate นะครับ สามารถที่จะนำไปดึง slow ต่อได้ถึง แปด เท่าเลยนะครับ อ่าแน่นอนเวลาเราถ่ายหน้ายุคปัจจุบันเนี้ยเราต้องการความคมชัดอยู่แล้วนะครับ เราจะถ่ายเป็น โฟร์ เค เลยนะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยก็ลองเลือกดูนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ดึง slow เนี่ยเราอาจจะปรับตั้งค่าเป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบ frame rate ก็ได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการที่จะนำไปดึง slow ต่อนะครับ เผื่อมีช็อตไหนสวยๆอยากจะดึง slow ต่อนิดนึงนะครับ เราก็สามารถปรับไปเป็น ห้าสิบ หกสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ อันนี้คือความละเอียดของ โฟร์ เค นะ แล้วก็เรื่องของการสั่นนะครับ เราปรับไปที่ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เนี่ย การสั่นของเราก็มีแค่ Rock Steady เท่านั้นนะครับ กับปิดการสั่น แต่เมื่อไหร่นะครับที่เราปรับลงมาต่ำกว่า หนึ่งร้อย frame rate นะครับ อย่างเช่นแบบนี้ หกสิบ frame rate เราก็ยังสามารถที่จะดึง slow ต่อได้ถึง สอง เท่านะครับอ่ะการสั่นเนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาจาก frame rate หนึ่งร้อย กับ สองร้อยสี่สิบ ก็คือมี Rock Steady อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมี Horizon Balancing นะครับ ซึ่ง Horizon Balancing เนี่ยมันจะช่วยรักษาเส้นขอบฟ้าที่มุม สี่สิบห้า องศานะครับ ถ้าเกิดเราหมุนเกิน สี่สิบห้า องศาแน่นอนครับ มันจะกลายเป็นการถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งนั่นเองนะครับตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอแบบแนวนอนก็ได้ หรือว่าจะถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งก็ได้นะครับ ในการใช้เส้นล็อกขอบฟ้าตรงนี้ของทาง DJI Osmo Action สาม ตรงนี้จะมี สอง ตัวนะครับ ก็คืออันนี้คือ หนึ่ง ตัว Horizon Balancing ซึ่งสามารถที่จะควบคุมเส้นขอบฟ้าได้เพียงแค่ สี่สิบห้า องศาเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากควบคุมได้เยอะกว่านั้นแบบหมุนรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ความละเอียดของเราเนี่ยจะไม่ใช่ที่ โฟร์ เค นะครับ เราต้องปรับตั้งค่าลงมาที่ สองจุดเจ็ด เค ส่วนเรื่องตัวข้างหลังเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นนะครับ คือเขาสามารถปรับได้ก็คือ สองจุดเจ็ด เค สิบหก ต่อ เก้า อันนี้คือเฟรมภาพนะครับ ถ้าถ้าเกิดเป็น สิบหก ต่อ เก้า ก็คือเป็น wide screen นะครับ แล้วก็ สี่ ต่อ สาม นะครับ สองจุดเจ็ด เค ถ้าเกิด โฟร์ เค ก็ สิบหก เก้า แล้วก็ สี่ ต่อ สาม เหมือนกัน เมื่อเราเปิดเป็น สองจุดเจ็ด เค เนี่ย เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าไอตัวช่วยล็อกเส้นขอบฟ้านะครับ เวลาเราถือไม้เอียงไปเอียงมานะครับ มุมวิดีโอของเราเนี่ยก็ยังตรงอยู่ ก็คือตรงนี้เมื่อเราปรับ สองจุดเจ็ด เค นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว Horizon Balancing นะครับ ก็คือ Horizon Steady นะครับ อันนี้ Horizon Steady เนี่ยสามารถที่จะปรับหมุนช่วยกันสั่นช่วยเรื่องของการโยกเวลาเราถือโยกหรือว่าถือหมุนเนี่ยสามารถช่วยป้องกันได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เวลาเราหมุนมือหรือมือหมุนอะไรก็ตามนะครับเป็นวงกลมเลยก็ได้นะ มันก็ยังช่วยรักษาเส้นขอบฟ้าให้เราอยู่นะครับ อันนี้คือ Horizon Steady นะครับ ส่วน Horizon Balancing เนี่ยจะเป็นแค่ สี่สิบห้า องศาเท่านั้น แต่เมื่อเวลาเราใช้ไอ้ตัวพวกนี้สังเกตเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้คือปิด เห็นไหมครับ มุมภาพเนี่ยมันจะมาแบบเต็มๆเลยนะครับ เมื่อเราใช้กันสั่น Rock Steady มันก็จะโดน crop เข้ามาอีกนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปรับไปเป็นมุมภาพที่มันกว้างหน่อยก็ได้ Wide อ่ะเลนส์ wide นะครับ เลนส์ wide เป็นมาตรฐานนะ ผมจะลองปรับให้ดูเรื่องของการสั่นนะครับ นี่ Off อันนี้คือปิดกันสั่นมุมภาพจะประมาณนี้นะครับ เมื่อผมเปิด Rock Steady เห็นไหมว่ามันจะ crop ขอบข้างเข้ามานิดนึง เมื่อเราเปิดเป็น Horizon Balancing เนี่ย มันจะ crop ใกล้เข้ามาอีกนะครับ เมื่อเราเปิดเป็น Horizon Steady นะครับ มันก็จะ crop เข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเราใช้ตัว Horizon Steady หรือว่า Balancing เนี่ย มันจะโดน crop เข้าไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ช่วยเรื่องของการเวลาเราหมุนหมุนมือไปมาอย่างนี้นะครับ มันก็ช่วยได้ทำให้ภาพวิดีโอของเราเนี่ยดูไม่แบบไม่เวียนหัวเอ็นไปเอ็นมานะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่ามือนิ่งอยู่แล้วเนี่ย อยากได้มุมกว้างมากๆ เปิดเป็น Rock Steady ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ปิดกันสั่นนะครับ ปิดกันสั่นเนี่ยคือมุมภาพกว้างมากๆก็จริง แต่ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างสั่นไหวมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะเปิดเป็น Rock Steady แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการสั่น เรื่องของการสั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูระหว่างปิดกับเปิดนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะอ่าถ้าเกิดเราถ่ายด้วยกล้องแอคชั่นแล้วไม่มีการสั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินบนรางรถไฟให้ดู อันนี้คือไม่มีการสั่นเดี๋ยวจะข้ามไปทางนู้นให้ดูครับ อันนี้ไม่มีการสั่นครับ ก็ ประมาณนี้ลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไม่มีการสั่น ผมเดินแบบธรรมดาธรรมดานะครับ อันนี้โอเค สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็เปิดกันสั่น Rock Steady นี่ผมเดินแบบไม่ได้ย่องเลยนะ เดินแบบนี้เลย ฟุตที่ได้ก็ประมาณนี้ โดน crop เข้ามานิดนึงนะครับ จากเมื่อกี้ที่ปิดกันสั่น ภาพมันจะกว้างมากๆเลยนะ แต่ว่า footage ที่ได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะสั่นไหวน่าดูเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ลองเดินแบบ ลองเดินแบบไม่ย่องนะครับ เดินเรื่อยๆแบบนี้ โอเค สามสิบ เฟรม เปิด Rock Steady นะครับ หรือว่ากันสั่นของ DJI Action สาม นะครับ แล้วเดินในที่ขรุขระด้วยนะ ประมาณนี้ สิ่งที่ได้ น่าพึงพอใจมากครับ สำหรับตัวกล้องแอคชั่นตัวนี้ ส่วนปรับมาที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี นะครับ อันนี้ได้ สองร้อยสี่สิบ frame rate สำหรับคนที่อยากที่จะนำไปดึง slow ต่อได้แบบเยอะๆนะครับ สองร้อยสี่สิบ frame rate นะครับ ก็คือสามารถที่จะดึง slow ได้ถึง แปด เท่านั่นเองนะครับ ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ถ้าเกิด สองจุดเจ็ด เค ก็ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ซึ่งมันเท่ากับตัว โฟร์ เค สิบหก เก้า นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เพราะฉะนั้นตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เราสามารถที่จะดึง slow สวยๆ ได้ถึง สี่ เท่าแล้วนะครับ ที่ความละเอียดถึง โฟร์ เค เลยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของความละเอียด เดี๋ยวเราไปดูฟุตวิดีโอที่ได้จากกล้อง Action สาม ตัวนี้นะครับ ส่วนมุมนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการถ่ายวิดีโอวนเป็น loop เราสามารถปิดก็ได้หรือว่าจะ max ก็ได้นะครับ ห้า นาที ยี่สิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันขึ้นแดงๆแบบนี้แสดงว่า memory ของเราไม่พอนะครับ มันจะขึ้นสีแดงแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดขึ้นสีขาวแบบนี้คือสามารถถ่าย loop ได้ประมาณนี้นะครับ ข้างบนนะ อันนี้คือเรื่องของการตั้งค่าความละเอียดไฟล์ภาพอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับตั้งค่าที่ตรงนี้ได้ด้วย ที่อยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับเป็น Pro หรือว่าปรับเป็นแบบธรรมดาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้กดไปที่ตัว Pro นะครับ ตรงนี้มันจะ auto ให้หมดเกือบหมดทุกอย่างเลย เราสามารถปรับมุมภาพได้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดเรากดเป็น Pro ตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับค่าต่างๆได้เองหมด อย่างเช่นชดเชยแสงต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็น ไอ เอส โอ Min Max นะครับ เราสามารถเลือกได้นะหนึ่งร้อยถึง สามพัน หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพันหกร้อย อันเนี้ยเราสามารถเลือกได้เองเลยนะครับ ส่วนมากที่ผมใช้ก็ประมาณเนี้ย หนึ่งร้อย แปดร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งพันหกร้อย อยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อทำให้กล้องเนี่ยมันไม่ดัน ไอ เอส โอ ขึ้นไปสูงมาก เราจะได้ไฟล์วิดีโอที่คมนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ หรือว่าเราจะเลือกเป็นแบบ manual ก็ได้นะครับ สามารถปรับค่า ไอ เอส โอ เองได้หมด สามารถปรับ Speed Shutter เองได้หมดนะครับ สูงสุดนะครับ Speed Shutter ก็คือ หนึ่งทับแปดพัน ต่ำสุดตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเลือกได้ก็คือ หนึ่งทับหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า นี่คือโหมด manual นะครับ ผมเกิดเปิดเป็น auto ไปเลย เพราะว่าเป็นกล้อง Action Cam เนี่ยมันต้องง่ายนะครับ ก็เลยเปิดเป็น auto ไปเลย กด Confirm นะครับ แล้วก็สามารถปรับเรื่องของค่า White Balance ได้ auto แล้วก็ manual สามารถ fix ค่า white balance ได้เองเลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเรื่องของสไตล์สีเนี่ยเขามีมาให้ สอง ค่านะครับ เรื่องของ Color เนี่ยก็จะมีแบบ normal normal นะครับก็คือสีแบบปกติที่สามารถถ่ายดึงลงสมาร์ทโฟน แล้วก็โพสต์ลงได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ถ่ายเป็นคลิปสีแบบธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็ลงเลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการนำ footage เนี่ยไป grading ต่อนะครับ เราก็สามารถเปิดเป็น D-Cinelike ได้นะครับ D-Cinelike เนี่ยมันก็ช่วยเก็บเรื่องของ Dynamic Range ต่างๆ เรื่องของสีเนี่ยมันจะเป็นสีจืดๆนะครับทำให้เราสามารถไปละเลงสีเองได้นะครับ สามารถที่จะไป grading วิดีโอของเราได้เพิ่มเติมทำให้ได้ฟุตวิดีโอที่สวยนะครับ คือเราสามารถที่จะปรับมุมภาพ สาม มุมนะครับ ก็คือ Standard นะครับ แล้วก็ Wide แล้วก็ Ultra Wide นะครับ คือกว้างสุดๆเลย คือกว้างมากดูสิ มือผมเนี่ยติดอยู่กับจอเลยนะครับ ติดอยู่กับเลนส์ของตัวกล้อง Osmo Action สาม เลย แต่เห็นไหมครับว่าเห็นมือผมทั้งหมดเลยนี่ยื่นออกมานิดเดียวครับ ก็เห็นทั้งแขนแล้วครับ อันนี้คือมุมภาพที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยสำหรับตัวกล้องแอคชั่นรับภาพที่กว้างมากๆ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศากันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะอันนี้นะครับมุมภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นมุมภาพที่ถ่ายด้วย Osmo Action สาม แล้วก็ปรับมุมภาพไปอยู่ที่ Standard จริงๆแล้ว Standard เนี่ยถ้าเกิดใส่กับ tripod แบบเนี้ย ที่ผมใช้อยู่แค่นี้นะครับ ก็ถือว่ากว้างแล้วนะสำหรับการที่เดิน vlog เที่ยวนะครับแบบนี้นะ อันนี้นะครับคือมุม wide นะครับเลนส์ภาพแบบ wide นั่นเองนะ จริงๆแล้วเลนส์ wide เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะ เห็นพวกวิวทิวทัศน์ค่อนข้างกว้างมากๆแล้วนะอ่าถือว่าค่อนข้างดีนะ อันนี้สำหรับเลนส์ wide การรับภาพนะครับ มันมีเลนส์ที่กว้างกว่านี้อีกก็คือ Ultra Wide นะครับ อันนี้นะครับมุมภาพเนี่ยคือมุมภาพแบบ Ultra Wide โห ภาพก็นิ่ง มุมก็กว้างนะครับ เป็นกล้อง Action Cam ที่มีมุมภาพกว้างมาก ๆ เลยผมผมเดินสะดุดหินเนี่ยยังไม่สั่นเลยนะ นิ่งกริบอ่าเหมาะมากนะครับ เหมาะมากสำหรับใครที่จะเอาไปติดพวกมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์จักรยานนะครับ วิ่งนะออกไปออกกำลังกายออกไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ย มุมภาพกว้างขนาดนี้นะครับ สบายๆเลยอ่าอันนี้คือมุมแบบ ultra wide นะ เห็นบรรยากาศ วิวทิวทัศน์ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่า เราพยายามนะครับ ให้อยู่ตรงกลางภาพเท่านั้นนะ อย่าเอาเข้ามาใกล้แบบนี้ หรือว่าไปอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ด้านข้างแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ตายสนิทแน่นอนเนี่ย อยู่ทางข้างสองข้างอย่างเงี้ย หน้าแปลกมากนะครับ อ่า หรือว่าเอาเข้ามาใกล้ขนาดเนี้ย หน้ามันจะดูบวมๆขึ้นมาทันทีนะ หรือว่าอยู่ตรงริมอย่างเงี้ย หน้าก็จะดูบวมๆขึ้นมานะครับ สองมุมพยายามให้อยู่ตรงกลางประมาณนี้ ตัวนี้เราสามารถเลือกไมค์ได้ด้วยนะครับ ไมค์ตัวนี้มีมาให้ สาม จุดนะครับ ก็จะมีทางด้านล่างตรงนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยสองนะครับ ด้านล่างมันก็จะถูกฝังอยู่ใต้นี้ครับ เรากดไปที่ไมค์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกเป็นโมโนก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นแบบสเตอริโอก็ได้ เราสามารถเปิดปิดกันเสียงลมได้ด้วยนะครับ Wind Noise Reduction นะครับตรงนี้ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกไมค์ได้เป็น off นะครับ ว่าจะเลือกเป็นเฉพาะด้าน front เวลา walk อย่างเดียวนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้ที่ค่อนข้างเจ๋งก็คือ มันสามารถซูมได้ในขณะที่ถ่าย record วิดีโอนะครับ ในผม record วิดีโออยู่นะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูกดมาที่มุมนี้ที่มันมีเลข หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ เนี่ย ผมกดค้างไว้แบบนี้ครับ มันจะมีวงล้อขึ้นมาที่ด้านข้างตรงนี้ ขนาด record อยู่เราสามารถซูมเข้าไปได้แบบนี้เลย ตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ จนถึง สี่จุดศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ เป็นแบบ digital zoom นะ ในเวลาถ่ายนะครับ เราสามารถซูมได้เลย
มันเหมาะมากเลยนะครับสำหรับแบบเวลาเราอยู่ไกลๆเราไปไม่ได้จากตรงนี้นะครับ เราก็ซูมเข้าไปเห็นไหมครับ ตรงนั้นรถสีขาวจอดอยู่นี่เราซูมไปได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยถ่ายวิดีโอได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ก็คือเราเข้าไปที่ Setting ครับ เข้าไปที่รูปเฟืองตรงนี้นะครับ ตัวแรกเลยก็คือ Snapshot ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เป็นแบบ Hyperlapse หรือว่าวิดีโอนะครับ เมื่อเราปิดเครื่องอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะกด Record วิดีโอได้ทันทีเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องให้ดูนะครับ Osmo Action สาม ตัวนี้เปิดปิดไวมากๆ เปิดปิดเครื่องไวมาก แล้วก็กด Snapshot ไวมากๆ ผมลองใช้มาหลากหลายรุ่นแล้ว ผมว่าตัว Osmo Action สาม เนี่ย Snapshot ได้ไวที่สุดเลยอ่ะลองดูนะครับ หนึ่ง สอง ผมกด Snapshot ปุ๊บ ประมาณ หนึ่ง วินิดๆนะครับ ก็ติดขึ้นมาแล้วก็พร้อม record ให้เลยนะ พอหยุด record ตัวนี้จะไม่ดับเลยนะครับ เขาจะมีนับถอยหลังให้เราว่า เฮ้ย จะดับเครื่องไหมภายใน สาม วิ ถ้าเกิดเราไม่ tap หน้าจอเนี่ย มันก็จะดับเครื่องให้ แต่ถ้าเกิดเรา tap หน้าจอ มันก็กลับมาที่โหมดเปิดเครื่องนั่นเองนะครับอ่ะลองดูใหม่นะ ผมกด snap ปุ๊บ เข้ามาที่โหมดวิดีโอเลย ภายใน หนึ่ง วินิดๆเองนะครับ ถือว่าไวมากๆเลยนะอ่ะแล้วลองกดหยุด record ปุ๊บ มีให้เราเลือกครับ เรา tap หน้าจอหนึ่งที มันก็มาอยู่ในโหมดเปิดเครื่อง อันนี้ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ยังไม่มีใครทำได้เร็วขนาดนี้นะครับ และนี่นะครับก็คือการตั้งค่าต่างๆ เกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องแอคชั่นของทาง DJI นะครับ Osmo Action สาม ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเรื่องของราคาก็ถูกกว่าแบรนด์อื่นนะครับ แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันเนี่ยไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยนะครับ เรื่องของการออกแบบดีไซน์ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับสำหรับ อี พี หนึ่ง เนี้ยเป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ส่วน อี พี ถัดไปนะครับ อี พี สอง เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของการตั้งค่าการถ่ายภาพกัน แล้วก็ลองเอาภาพมาแต่งกันให้ดูนะครับ ว่าภาพของ Osmo Action สาม ตัวนี้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ใน อี พี ถัดไป ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ